ค่ะวันนี้นะคะเรามา คุยกันเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวขยับไมค์กัน <laughs> น้องท่านนี้มาเล่าให้ฟังนะคะเป็นประสบการณ์ตรงของเธอนะคะเธอบอกว่า เธอแต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะ แรกๆก็ไม่มีปัญหา ในปีแรกเธอมาเธอก็พยายามหางานทำนะคะแล้วในที่สุดเธอก็ได้งานทำ พอหลังจากที่ไปทำงานต่างคนต่างก็ไม่มีเวลาให้กันนะคะกับสามี ก็ยุ่งๆนะคะก็ห่างเหินกันแล้วทีนี้ เธอกับสามี คือเธอน่ะอยากมีลูกแต่ตัวสามีไม่อยากมีลูกเพราะว่าเขา เขาเคยแต่งงานแล้วก็มีลูกมาแล้วสามคนนะคะเขาก็เลยไม่อยากมีลูกแต่ตัวเธอมีอยากมีลูกนะคะแล้วทีนี้ ก็ เป็นอะไรที่ที่เป็นปัญหาที่ไม่ลงตัวกันสักทีนะคะคุยคุยกันเรื่องอยากมีลูกทีไร นะคะ ก็จะมีปัญหากับสามีเมื่อนั้น เธอก็เลย เบื่อนะคะเข้าปีที่สามเธอก็บอกสามีว่า เราแยกกันอยู่เถอะเพราะว่า ความคิดเห็นเราไม่ตรงกันอันนี้เธอยื่นข้อเสนอให้ให้แฟนเลยนะคะ แฟนก็บอกทำไม นะคะทั้งที่เราก็ยังรักกันดีอยู่เธอก็บอกจริง ทั้งที่เรายังรักกันดีอยู่แต่ว่าฉันอยากมีลูกนะคะแต่คุณไม่อยากมี คืออันนี้มันก็ไม่ตรงกันแล้วนะคะคือคือตกลงกันด้วยสันตินะคะเขาก็ก็ยอมนะคะเขาก็ยอมแต่ยังไม่มีเวลาไปหย่าที่เมืองไทยนะคะ ก็ ถามว่าแยกกันอยู่อย่างไรอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะคะแต่ว่าแยกห้องนอนกันนะคะ บ้านหลังนี้มีสองห้องนอนเอ่อเขาเลยยกห้องนอนใหญ่ไว้ให้เธอให้เธอแล้วก็ห้องนอนเล็กเนี่ยเขาเขาก็จะอยู่นะคะแล้วก็ แชร์ค่าค่าทุกอย่างร่วมกันนะคะคือมันก็แชร์กันมาตั้งแต่แรกแล้วก็เลยไม่มีปัญหานะคะ ทีนี้เธอก็เข้าเข้าเว็บเดทนะคะใน ในประเทศในเมืองที่เธออยู่นะแล้วเธอก็ นัดเดทนะคะเธอเข้าเว็บเดทประมาณ สองอาทิตย์นะคะเธอก็เจอนัดเดทนะคะคนแรกไม่ผ่านนะคะคือมีความรู้สึกว่า เออมันไม่ยังไม่ใช่นะคะเธอเดทอยู่สองสามครั้งนะคะกับผู้ชายสองสามคนในที่สุดเธอก็พบรักใหม่กับผู้ชายอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งก็ถามว่ารวยไหมก็ไม่ได้รวยแต่ว่าเธอบอกจุดประสงค์เลยว่าเธออยากมีลูกเขาก็โอเคนะคะเขาก็ เอ่อเคยแต่งงานมาแล้วแต่ก็ยังไม่เคยมีลูกนะคะ ก็เธอก็บอกว่าเธอยังไม่หย่าถ้ามีเวลาจะไปหย่าที่เมืองไทยแล้วก็ถึงจะ จะกลับมาอยู่ที่นี่แล้วก็อยู่อยู่อยู่ด้วยกันกับเขาแล้วก็จะมูฟไปอยู่ด้วยด้วยกันกับเขาอะนะคะซึ่งเขาก็โอเค แต่ ก็คือก็ไม่จดทะเบียนสมรสนะคะ คือเธอก็ก็ได้ได้อะไรล่ะสามารถอยู่ประเทศนี้ได้นะคะ ก็ก็โอเคนะคะ ต่างคนต่างโอเค แล้วในที่สุดนะคะ อพอเธอมีแฟนใช่ไหมคะแฟนก็ ก็ก็มาหาแต่ว่าไม่ได้ค้างนะคะเพราะว่าก็ยังเกรงใจสามีเธออยู่ เธอก็จะไปค้างที่บ้านเขาในช่วงวีคเอนด์นะคะ ทีนี้หันกลับมาทางสามีถามว่าสามีหึงหวงไหมเขาก็คงเจ็บช้ำและหึงหวงอยู่เหมือนกันนะคะเขาบอกเธอว่า ช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่า ฉันเข้าเว็บหาคู่ แล้วก็ฉัน คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าหล่อนไม่เก่งภาษาคุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมก็คือจะโทรคุยนะคะแล้ว โอเค พอเขาโทรไปเธอก็บอกว่าเธอเป็นเป็นเพื่อนเพื่อนของเขานะคะอ่าเนี่ยเพื่อนของฉัน ให้ให้ฉันเป็นคนกลางที่จะ แปลภาษาให้คุณนะคะก็ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่รู้เขาคิดยังไงนะคะอ่าก็เลย ตกลงกันเป็นแฟนกันแล้วเขาจะไปที่เมืองไทยนะคะหลังจากที่ ตกลงอะไรกันแล้วนะคะคุยกันอยู่ได้ประมาณสี่เดือนนะคะกับผู้หญิงไทยคนนั้นซึ่งซึ่งเธอก็จะแปลเป็นคนกลางให้เป็นบางครั้งบางคราวแต่ไม่ทุกครั้งนะคะ เขาก็ไปหาผู้หญิงคนนั้นที่เมืองไทยนะคะแล้วเธอก็เลยถือโอกาสเนี้ยนะคะ ไปด้วยเพื่อที่จะไปหย่ากันให้เรียบร้อยนะคะ ในวันที่ไปหย่า นะคะคือต่างคนต่างไปนะคะไม่ได้ไปด้วยกันเธอก็ไปเที่ยวบินของเธอเขาก็ไปเที่ยวบินของเขาแล้วก็นัดเจอกันนะคะที่เขตบางรักนะคะ ก็ไป ไปหย่ากันที่ตรงนั้น ในวันที่ไปหย่าเธอก็เลย เจอกับผู้หญิง ผู้หญิงไทยคนนั้นอีกคนนะคะ ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วฉันไม่ใช่เพื่อนหรอกฉันเป็น อดีตเมียเขาวันนี้เรามาหย่ากันนะคะผู้หญิงคนนั้นก็คงจะช็อกนะคะก็เป็นอึ้งๆไปหลังจากที่หย่าเสร็จแล้วเธอก็ กลับไปเยี่ยมครอบครัวนะคะแล้วก็กลับมาทำงานที่ ต่างประเทศเหมือนเดิมนะคะส่วนผู้หญิงคนนั้นกับแฟน อดีตสามีนะคะหลังจากที่หย่ากันแล้วเธอก็ ย้ายออกจากบ้านหลังนี้นะคะไปอยู่กับแฟนใหม่ของเธอ นะคะหันกลับมาทาง อดีตสามีเขาก็เชิญผู้หญิงคนนั้นมาที่ประเทศนี้เหมือนกันนะคะ ก็ ยังไงล่ะ ก็ในที่สุดเขาก็จดทะเบียนเอาผู้หญิงคนนั้นมาอยู่ด้วยนะคะ เธอบอกแบบนี้ แล้วถามว่าชีวิตเธอตอนนี้ดีไหม ดี เพราะว่าเธอมีลูกนะคะ เธอมีลูกสมใจ แต่ว่าเธอบอกว่าเธอไม่รู้คิดถูกหรือคิดผิดนะคะ ในการมีลูก เพราะชีวิตวุ่นวายเหลือเกินกับการมีลูกเนี่ย <laughs> แต่มันก็มีความสุข เธอบอกแบบนั้นนะคะ เธอก็เลยอยากจะบอกว่าหนึ่ง การที่ผัวเมียเขาอยากเออเลิกกันแยกกันอยู่ แต่ยังไม่หย่าอาจจะมีเหตุผลเหมือนเธอก็ได้ที่อยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะ แล้วก็ สาวไทยไม่ต้องกังวลนะคะ ในกรณีที่ผู้ชายบอกว่ายังไม่หย่ารอหย่าอยู่อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วเขาเชิญคุณมาเที่ยวต่างประเทศก็มาเลยนะคะ แล้วก็ เหมือนในกรณีแบบเนี้ยของเธอนะคะ เธอเลยบอกว่าไม่ต้องไปกลัวมากหรอกว่า ยังไม่หย่า แต่ว่ารอการหย่าอยู่ก็ก็คบหาไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะหย่ากัน เพราะว่าเขามีแผนในการหย่ากันอยู่แล้ว คนที่เขาคิดจะหย่ากันนะคะ เลิกกัน ทั้งที่ยังรักกันอยู่เขาก็มีแต่ถามว่ากลับมาหากันไหมเขาก็คงไม่กลับมาหากัน น้องบอกแบบนี้นะคะ เพราะว่า คืออาจจะมีเหตุผลอะไรในในของเขาก็ได้ ซึ่งหนึ่งในเหตุผลของน้องก็คือน้องอยากมีลูก แล้วก็ เลยขอหย่านะคะ ซึ่งก็ถามว่าทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันไหมก็เธอก็ ให้เกียรติกับ เมียใหม่ของเขานะคะ แล้วเธอก็ให้เกียรติ กับ แฟนของเธอด้วยนะคะ ก็ถ้าไม่มีเหตุผลหรือมีธุระจำเป็นอะไร ก็ไม่อยากติดต่อกันนะคะ เธอบอกแบบนี้เอาละค่ะป้าแก้วไปแล้ววันนี้ไปทำงาน อ๋อหลายคนจะงงๆใช่ไหมคะบางวันป้าแก้วก็จะสวมใส่ใส่อันนี้ อันนี้เป็นยูนิฟอร์มเก่า แต่ว่าถามว่า ทำไมป้าแก้ว ไม่ทิ้ง <laughs> มันยังใส่ได้อยู่ไงคะนะคะ ซึ่งมันเป็นสีดำแล้วเวลาเราใส่เสื้อ สะท้อนแสงเข้าไป มันก็ไม่ไม่ไม่เห็นยูนิเขาเรียกอะไรโลโก้นะคะ หลายหลายคนที่ทักเข้ามาหลังหลัง ใน inbox นะคะว่าทำไมบางวันเป็นอันนี้บางวันเป็นอีกสีสีหนึ่งอะไรแบบนี้ นะคะ เคลียร์เนาะไปละ